สวัสดีครับสวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับก็จบไปแล้วครับทีมชาติไทยพบกับเวียดนามครับผลปรากฏว่าเสมอกัน0-0ครับรวม2นัดทีมชาติไทยชนะ 2-0นะครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศพบอินโดนีเซียครับในวันพุธที่ 29 นี้ครับทัพช้างศึกเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเล็กน้อยครับในเกมที่ตัดเชือกนัดชี้ชะตา เอเอฟเอฟซูซูกิคัพนะครับ 2020 นะครับนัดที่ 2 ระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับส่วนผู้เล่นในนัดนี้ได้แก่จัดใจบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูครับธีรทรบุญมาทันครับมานูเอลทอมเบียครับกฤษดากาแมสารัตอยู่เย็นครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับเทียศิลป์แดงดาครับปฐมพรครับนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลครับแล้วก็ชนาธิปสงกระสินนะครับกัปตันทีมชาติไทยนะครับในนัดนี้ครับเกมนะครับเริ่มกันสูสีนะครับแล้วก็ 20 นาทีแรกครับเวียดนามบุกเข้าใส่ไทยอย่างหักโหมเลยทีเดียวครับไทยตั้งเกมไม่ค่อยติดนะครับแล้วนาทีที่ 22 ครับธีรทรเสียบอลไปครับไปเข้าทางเวียดนามนะครับแล้วก็เวียดนามซัดข้ามคานไปนิดเดียวครับเกิดความหวาดเสียวนะครับจังหวะนี้ครับและมาในนาทีที่ 30 นะครับจัดใจบุตรพรหมนะครับออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็จังหวะลงผิดจังหวะนะครับทำให้เจ็บหัวเข่านะครับต้องเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับก็เป็นศิวลักษ์เทศสูงเนินนะครับลงมาแทนนะครับแล้วเกมก็ดำเนินมานาทีที่ 35 ครับเวียดนามได้ยิงฟรีคิกนะครับแต่ว่าศิวลักษ์ปัดออกไปได้ครับเกมนั่งไม่ติดเลยครับสำหรับครึ่งแรกเพราะว่าเวียดนามบุกหนักมากจริงๆครับหวังจะเอาประตูคืนให้ได้ครับแต่ว่าทีมชาติไทยก็ช่วยกันสกัดออกไปได้หลายจังหวะนะครับเวียดนามบุกอย่างหนักเลยครับเกมนี้ครับแล้วก็มาในนาทีที่ 12 ครับเวียดนามได้จังหวะลูกเตะมุมนะครับแล้วก็จากฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เปิดบอลเข้าไปตรงกลางครับผู้เล่นเวียดนามมงจังหวะนั้นครับเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับเกมก็ยังเสมอกัน0-0นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วย ผลสกอร์0-0นะครับต่อมาในครึ่งหลังครับทีมชาติไทยก็ปรับเปลี่ยนทัพเล็กน้อยครับเปลี่ยนตัวสำรองออกมา 2-3 คนนะครับแล้วก็เกมดีขึ้นนะครับครึ่งหลังมาเปิดจากแลกกันอย่างสนุกเลยทีเดียวครับแต่ว่าเวียดนามก็มาใช้เกมแบบรุนแรงกันเลยทีเดียวครับเป็นสงครามจิตวิทยาครับแต่ว่าทีมชาติไทยก็ควบคุมอารมณ์ไว้ได้ดีครับเพราะว่าได้เปรียบในสกอร์ 2-0 อยู่นะครับสุดท้ายแล้วทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับผลปรากฏว่าเสมอกัน0-0นะครับในนัดนี้ครับรวม2นัดทีมชาติไทยชนะ2-0นะครับเข้าชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียในวันพุธที่ 29 นี้ครับอย่างไรก็ตามลุ้นตามเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าชัยกลับบ้านนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ